KMB Hospital ของเรานะคะ เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูแลรูปร่าง ลดสัดส่วนดูดไขมัน ซึ่งหมอเนี่ยจะดูแลตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ เพื่อให้คนไข้ของหมอเนี่ยได้รับการดูแลที่ดูแลสุขภาพให้สุขภาพดีด้วย พร้อมกับหุ่นที่ดี และก็มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ เราเป็นโรงพยาบาลที่เน้นเฉพาะทางด้านการดูแลรูปร่างโดยตรงเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของการที่อยากจะดูแลในเรื่องของสัดส่วน หรือว่าดูแลสุขภาพนะคะ ทั้งคนที่มีปัญหาในเรื่องของความอ้วน หรือว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องความอ้วนแต่อยากดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้น มั่นใจได้เลยว่าโรงพยาบาล เค เอ็ม บี ของเราเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ แล้วก็ให้คำปรึกษาออกแบบการรักษาได้แบบตรงจุดเฉพาะบุคคลแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเท้าความก่อนเลยนะคะว่าเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วที่หมอเริ่มทำงานด้านความงาม การดูแลรักษาคนไข้ด้านนี้นะคะ หมอรู้สึกว่าความสุขในการทำงานมากที่สุดเนี่ยคือการได้ทำให้คนไข้ของหมอเนี่ยมีรูปร่างที่ดี มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นในการไปใช้ชีวิตประจำวันของของคนไข้อะนะคะ การดูดไขมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์คนไข้ของหมอที่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็ทำให้รูปร่างสวยได้แล้วนะคะ อันนี้ในเรื่องของการดูดไขมัน ส่วนในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นการลดน้ำหนักทั้งตัวเลยที่คนไข้ของหมอเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าอุ๊ยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี พอน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเจ็บเข่ามีปัญหาไขมันในเส้นเลือดหรือว่ามีปัญหาหลายๆอย่างนะคะ พอเราได้เห็นคนไข้ของเราเนี่ยลดน้ำหนักแบบถูกวิธีลดตั้งแต่ที่ต้นเหตุของเขา เขาสามารถมาใช้ชีวิตประจำวันได้แบบดีขึ้นหรือว่าเกือบเท่าปกติ หรือจะดีมากกว่าที่เขาเคยเป็นอยู่ เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราแฮปปี้กับการที่ได้ดูแลคนไข้ของเราในกลุ่มนี้นะคะ ที่ในเรื่องของการดูแลรูปร่าง ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ สิบหก ปีที่ผ่านมาหมอก็เลยค่อยๆพัฒนา แล้วก็ค่อยๆดูว่าเอ๊ะมีอะไรที่สามารถมาเพิ่มเติมให้กับคนไข้ของหมอได้ดียิ่งขึ้น ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดที่ถามว่าทำไมที่โรงพยาบาล เค เอ็ม บี ของเรานะคะ ถึงเลือกทำแค่การโปรแกรมดูแลรูปร่าง เพราะเราต้องการที่จะเน้นถึงความเชี่ยวชาญ การลงลึกในโปรแกรมนั้นๆ เพื่อให้คนไข้ของหมอได้รับโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด แล้วก็ปลอดภัยที่สุดเพื่อความแฮปปี้ของคนไข้ แล้วก็ของหมอเองด้วยค่ะ ที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยก็ถือว่ามีครบครันมากๆเลยในเรื่องของการดูแลคนไข้ของหมอเนาะถ้าเน้นในเรื่องของบริการหลักๆของเราเลยนะคะก็จะเป็นหนึ่งเลยเน้นในเรื่องของการลดน้ำหนักที่ดูแลตั้งแต่ต้นเหตุของความอ้วนที่เป็นปัญหาหลักของคนไข้จริงๆที่นำมาสู่ในเรื่องของความอ้วนรูปร่างไม่สมส่วนรูปร่างไม่ดีนะคะส่วนอันที่สองเน้นในเรื่องของการดูดไขมันที่เอาไขมันส่วนเกินเป็นปัญหาเฉพาะส่วนของคนไข้เนี่ยออกเป็นส่วนๆไป สาม การดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกเพื่อให้คนไข้ของหมอเนี่ยได้รูปร่างที่ดีแล้วยังจะต้องได้สุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกร่วมด้วยอันนี้คือเป็นโปรแกรมหลักๆ ที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยก็จะแบ่งแยกคุณหมอตามความเชี่ยวชาญออกเป็นแบบส่วนๆ เช่นคุณหมอลดน้ำหนักก็จะมีอยู่ที่ห้าท่าน คุณหมอดูดไขมันก็จะมีอยู่ที่สิบท่าน ซึ่งคุณหมอห้าท่านกับสิบท่านนี้ที่แยกแผนกกันเนี่ยเราจะเน้นการรักษาหรือว่าเน้นความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันออกไป เพราะเราต้องการที่จะเน้นลงลึกในเรื่องของการดูแลในด้านนั้นๆ คุณหมอที่ดูแลในเรื่องของการลดน้ำหนักดูแลจากภายในสู่ภายนอกก็จะเน้นเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ส่วนคุณหมอในเรื่องของการดูดไขมัน เราก็จะเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านการดูแลรูปร่างดูดไขมันโดยตรงเลย ซึ่งจริงๆแล้วคุณหมอทั้งสองแผนกนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ คือคนไข้ในหนึ่งท่านที่มาเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะบอกว่า เอ๊ะ จะต้องดูดไขมันอย่างเดียวไหม หรือว่าจะต้องเป็นลดน้ำหนักอย่างเดียวไหม ถ้าหลังจากที่ทำการ consult ประเมินแล้วเนี่ยสามารถทำร่วมกันได้ หมอก็จะมีคุณหมอสองท่านที่มาคอยดูแลคนไข้ในหนึ่งคน คือเราอยากจะบอกว่าเราแยกเฉพาะทางเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญ แล้วก็รักษาคนไข้ของหมอได้แบบตรงจุดแบบลงลึกจริงๆ คนไข้ของเราเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเราต้องการที่จะให้คนไข้ของเรารู้สึกว่ามาที่นี่แล้วรู้สึกเหมือนมาที่บ้าน มาคุยกับคุณหมอให้รู้สึกอบอุ่นว่ามาคุยกับเพื่อนที่ได้รับคำแนะนำแบบ ถูกต้องตรงจุดช่วยแก้ปัญหาได้แบบแบบตรงจุดนะคะ ซึ่งคนไข้ที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะมีแผนกต้อนรับดูแลคนไข้ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาต้อนรับดูแลตั้งแต่น้องๆคอยบริการมีเจ้าหน้าที่พยาบาลที่คอยดูแลทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่คอยแนะนำให้กับคนไข้ของเราทุกๆท่านนะคะ เราก็จะมีห้อง private room นะคะที่ consult กับคุณหมอโดยตรง ก็เป็นแบบการดูแลแบบหนึ่งต่อหนึ่งปรึกษากับคุณหมอแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะทุกเคสหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีห้องดูดไขมันห้อง โอ อาร์ นะคะก็มีประมาณสิบห้องรองรับคนไข้ของหมอได้มี after care นะคะที่เราดูแลคนไข้ของเราหลังจากที่ทำการดูดไขมันไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริการล้างแผลการตัดไหมการที่มาทำทรีทเมนต์หลังจากที่ทำการดูดไขมันมีการที่จะให้ ไอ วี เร่งการเผาผลาญดูแลภายในของคนไข้ทั้งหมดนะคะอันนี้เราดูแลตลอดระยะเวลาหกเดือนไม่มีค่าใช้จ่ายเลยคืออยากให้คนไข้สบายใจว่ามาที่โรงพยาบาล เค เอ็ม บี ของเราแล้วเนี่ยหลังจากที่ทำการรักษาไปแล้วเนี่ยไม่ถูกทอดทิ้งแน่นอน เทรนด์ความงามกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องดูแลควบคู่กันไปอยู่แล้วเนาะก็จะเห็นได้ว่าเทรนด์ในปัจจุบันนะคะไม่เพียงแค่คุณผู้หญิงเท่านั้นที่เราจะดูแลในเรื่องของความงามและสุขภาพแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีลูกค้าคุณผู้ชายที่สนใจรักสุขภาพแล้วก็ต้องการที่จะดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ไม่เท่านั้นยังมีกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าอายุเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะที่ สนใจมาดูแลสุขภาพของตัวเองเพื่อให้ดูดีหรือว่าสุขภาพดีตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเนาะถ้าใครที่ต้องการที่จะดูแลตัวเองทั้งในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เทรนด์ความงามด้วยเนาะก็แนะนำเลยว่าเข้ามาปรึกษาหมอที่โรงพยาบาล KMB Hospital พบกับคุณหมอลูกหนูได้เลยนะคะ